สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอรถยนต์นะครับ Ford Ranger XLT นะครับเกียร์ธรรมดาราคานะครับ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับได้แปลงโฉมให้เป็นชุดออฟโรดหน้าเหล็กหลังเหล็กบันไดเหล็กครบเลยนะครับ วันนี้ก่อนเข้าชมนะครับรบกวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่ด้วยครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้ารถนะครับตัว Ford Ranger XLT นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับวันนี้เราได้แปลงชุดนะครับเป็นหน้าเหล็ก Hamer บันไดข้าง Hamer แล้วก็กันชนหลัง Hamer เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดเลยครับ นี่ครับผม จมูก ที่ฝากระโปรงนะครับเป็นทรงฟิตนะครับ เป็นรูปรัดนะครับผมสีแดงสีเดียวกับตัวรถตัดดำด้านเลยนะครับผม เป็นขนาด เต็มแผ่นเลยนะครับทรงสูงเพิ่มมิติรถให้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นแบบแรปเตอร์ สีดำนะครับผมพร้อมกับคลิปสีแดงให้เข้ากับตัวรถเลยนะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามขีด ยาวเต็มตัวกระจังหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยโคมเดิมนะครับเราเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมกับหลอดไส้ใช่ไหมครับก็ได้เปลี่ยน ให้เป็นเพิ่มคีบมัสแตงนะครับสามขีดนะครับผมพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daylight นะครับวิ่งกลางวัน วงแหวนที่โปรเจคเตอร์ด้วยนะครับอันนี้เป็น Blue Eye นะครับ ครับผมไฮไลท์ของเราเลยครับผมตัวกันชนหน้าเหล็ก Hamer นะครับผม อันนี้จะมีสปอตไลท์เพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับ อ่า มีห่วงลากจูง ที่หน้ารถด้วยนะครับสีแดง เหมือน สัญลักษณ์โอเมก้าครับผม ซุ้มล้อเนี่ยก็จะรับกับตัว กันชนหน้าเหล็ก Hamer เลยครับอันนี้ลูกค้าก็ request มานะครับคุณผู้ชมเป็น ลายออกแบบ มีมิติหน่อยนะครับผม ที่ตัวซุ้มล้อก็จะยิงซิลิโคนนะครับเพิ่มความแน่นของชิ้นงานด้วย ล้อแม็กและยางนะครับผมเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมเป็น ล้อแม็ก Oasis นะครับผม ยางเป็นฮันคุกครับผม ยาง เอ ที สามารถวิ่งได้ทางเรียบและทางลุยเลยนะครับ อืม สติ๊กเกอร์สาดโคลนด้านข้างนะครับก็ อันนี้นะครับคุณผู้ชมลูกค้าได้ request มาตามลายที่เห็นเลยนะครับ บันไดข้างนะครับตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนจากตัวเดิมนะครับเป็นบันไดเหล็ก Hamer ก็จะทำให้รถเราดูเป็นทรงออฟโรดมากขึ้นนะครับผม ดูแข็งแรงและดุดันเพิ่มมากขึ้นครับผม อ่า ในส่วนของ roll bar ด้านหลังเป็นแบบ roll bar Outlander นะครับ จะเพิ่มความดุดัน ให้เป็นออฟโรดแบบรอบคันเลยนะครับผม นี่ครับสติกเกอร์ออกมา สวยงามนะครับเป็นสีแดงตัดดำ คุณผู้ชมสังเกตดีนะครับรถคันนี้จะคุมโทนแดงตัดดำนะ อ่า ไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบ smoke เลยนะครับผมลมดำนะครับที่โคม อืม กันชนเหล็กด้านหลังก็ยังเป็นเหล็ก Hamer ด้วยนะครับ มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็เวลาถอยเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะครับผม เซ็นเซอร์ สี่ จุดยังคงใช้งานได้เช่นเดิมนะครับผม รอบคันนะครับผมประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะ ดุดันนะครับ เข้ากับตัวรถ ออกมาได้คุมโทนแดงดำได้อย่างสวยงามเลยนะครับผม ครับผมภายในตัว XLT นะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีดรุ่นนี้นะครับก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผมจอซิงค์แปดนิ้วนะครับผม พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แล้วก็เซตตั้ง limit นะครับ control ได้ด้วยโดยที่ทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไม่เกินระยะที่ตั้งนะครับผม ระบบควบคุม Entertainment นะครับผมอยู่ที่ด้านซ้ายเลยนะครับผมก็ไม่ต้องละมือเนี่ยไปที่จอเพื่อลด ความเสี่ยงอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมการขับขี่ตรงจอกลางนี้นะครับ ก็จะแสดง สถานะน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็สามารถเซตที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม คอนโซลด้านหน้านะครับจะมี power outlet นะครับผม เป็นสองจุดนะครับผมแล้วก็จะมีไฟ สิบสอง โวลต์อีกครับอีกจุดหนึ่ง อ่าตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับตัวนี้ ไฟหน้าเปิดอัตโนมัติได้นะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ มีระบบ อี เอส พี นะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถด้วยนะครับแล้วก็ ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ระบบ รอมนะครับผม ก็คือระบบป้องกันลดความเสี่ยง ในการคว่ำนะครับผม น่าสนใจนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มนะครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Ranger XLT เกียร์ธรรมดาตัวนี้นะครับที่ได้ custom ออกมาเป็นชุดเหล็กเกือบทั้งคันเลยเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยหลากหลายมากนะครับลูกค้าสามารถทัก ผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งอ่าข้อมูลติดต่อทุกอย่างไว้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมท่านไหนชอบก็กดไลค์กดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีรุ่นอื่น อี พี หน้าเนี่ย มารีวิวกันอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ